องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและการทำงานเป็นทีมแก่ข้าราชการและพนักงานทุกระดับเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกานายไพบูลย์ อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมการทำงานเป็นทีมและคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานโดยมีคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมณศูนย์ประชุมใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนายมานพ ลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ว่าตามที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มีแนวความคิดทางการบริหารการเมืองการปกครองโดยมุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรให้บุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทุกคนทุกระดับมีความรู้ความสามารถเกิดทักษะในการปฏิบัติงานให้สามารถตอบสนองต่อการให้บริการประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการสร้างเจตคติที่ดีต่อองค์กรยึดหลักการทำงานเป็นทีมมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีสิ่งสำคัญคือการเสริมสร้างการมีส่วนรวมของข้าราชการพนักงานทุกระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตซึ่งจากแนวคิดดังกล่าวสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้เสนอโครงการอบรมสัมมนาการทำงานเป็นทีมและคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการอบรมสัมมนาข้าราชการพนักงานทุกระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้มีความรู้ความเข้าใจในแนวคิดการทำงานเป็นทีมและมีคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานตลอดจนเพื่อให้ข้าราชการพนักงานทุกระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตระหนักและเข้าใจบทบาทและความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมของข้าราชการพนักงานทุกระดับและเพื่อให้เกิดความรักสามัคคีในองค์กรและนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพโดยการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและคณะผู้บริหารจำนวน 32 คนข้าราชการสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจำนวน202 คนข้าราชการครูในสังกัดจำนวน147 คนและพนักงานจ้างจำนวน295 คนรวมทั้งสิ้น676 คนซึ่งการอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตที่กรุณาเอื้อเฟื้อศูนย์ประชุมเป็นสถานที่ในการอบรมสัมมนาโดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาให้ความรู้ตลอดการอบรมสัมมนาและใช้จ่ายงบประมาณจากสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทั้งสิ้น 352,400 บาททางด้านนายไพบูลย์ อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอขอบคุณพี่น้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทุกท่านที่สละเวลามาร่วมการอบรมในวันนี้ซึ่งพี่น้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงจากวิทยากรผู้มีประสบการณ์มากมายวันนี้เป็นบุญของพวกเราทุกคนที่ได้วิทยากรที่มีความสามารถมาให้ความรู้ในการทำงานเป็นทีมและการทำงานที่มีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งนโยบายที่ตนเองอาสาพี่น้องประชาชนนั่นคือทำเมืองภูเก็ตให้เป็นเมืองน่าอยู่คู่คุณธรรม ในปีที่ผ่านมาพวกเราได้ทำงานร่วมกันเป็นผลสำเร็จมากมาย
นะครับ อยากจะนำภาพดีๆมาให้พี่น้องพวกเราทุกคนว่า ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับทั้งปีเนี่ยพวกเราได้ทำงานร่วมกันมา เป็นผลสำเร็จนะครับหลายเรื่องด้วยกัน ในภาพนะครับที่ต้องเห็นนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับตอนที่กรุงเทพประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย เห็นไหมครับว่าพวกเรา ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเป็นตัวอย่างของประเทศจังหวัดภูเก็ต เป็นจังหวัดเดียวที่ส่งอาหารทางเครื่องบินให้กับชาวกรุงเทพมหานคร และองค์กร ที่ support นะครับสนับสนุนรายใหญ่ให้กับจังหวัดภูเก็ตคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคือพวกเราทุกคนนี่นะครับ เลยนำความชื่นอกชื่นใจมาให้พวกเรานะครับว่าพวกเราที่ทำความดีร่วมกันนะครับที่นายกกลับมาได้ในวันนี้นะครับก็เพราะพวกความดีพวกเราที่ร่วมกันทำคนเราเวลาทำความดีตลอดนะครับเวลาเกิดวิกฤตเนี่ย บนสวรรค์เขาจะดูว่าพวกเราทำความดีอะไรบ้างนะครับแล้วมาช่วยเราครับ นี่คือภาพที่พวกเรานำสิ่งดีๆนะครับนำน้ำขนไปให้ถึงกรุงเทพนะครับเห็นไหมครับว่าเราช่วยกัน ท่านประธานสภาสมาชิกสภานะครับร่วมกัน ขนน้ำพวกท่าน ข้าราชการอบจ.ช่วยกันขนนะครับขนไปให้ถึงกรุงเทพนะครับ ทั้งน้ำทั้งอาหารพวกเราขนไปตลอดเห็นไหมครับ ภาพที่เด็กๆประทับใจนะครับเราไปสร้าง สวนสนุก ไปทั่วทั้งเกาะท่านเห็นภาพเด็กดีใจไหมครับ เด็กที่ไม่มีเสแสร้ง คิดยังไงก็ออกมาอย่างนั้นเลยท่านเห็นภาพเด็กดีใจไหมครับว่าได้รับ สวนสนุกที่บ้านดอนนะครับที่อำเภอถลาง เห็นไหมครับว่าเขาดีใจขนาดไหนที่ได้มีเครื่องเล่นของเขาเอง ทุกวันตอนนี้ถ้าพี่น้องไปที่บ้านดอนนะครับทุกวันนี้เด็กไปเล่น เยอะมากนะครับงั้นงบประมาณที่เราใช้เนี่ย เราใช้คุ้มค่านะครับแล้วพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อย่างแท้จริง ผมก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ทำโครงการดีๆให้กับ ชาวจังหวัดภูเก็ตนี่เป็นภาพรอยยิ้มจากเด็กๆซึ่งฝากให้พี่น้องชาวอบจ.ทุกท่านนะครับ นี่ครับภาพที่พวกเราไปลงพื้นที่นะครับช่วย คนเจ็บคนป่วยคนพิการ ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ท่านเห็นไหมครับว่าผู้ป่วยเวลาอาการหนักเนี่ยเวลาเขาใส่ออกซิเจน ใส่ ท่อนะครับต้องใส่ทางจมูกแล้วก็ดูดสายยางขึ้นมา พวกเรานะครับไปล้าง ท่ออากาศ ไปให้กำลังใจนะครับ ไป เยี่ยมตามพื้นที่ต่างๆนะครับรอยยิ้มทั้งหลายนะครับเขาดีใจมากครับว่าเราเปรียบเสมือนญาตินะครับที่เราไปให้กำลังใจเขา